สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ อ่านี่คลิปที่สองนะ ภายในวันเดียวกัน ผมมารีวิวกล้องติดปืน Simmons แท้นะครับ อันนี้ติดลูกกดปืนลมไรเฟิลสบายเลยนะครับ simmons แท้เบิกวังบูรพานะครับ simmons สี่สิบหก สี่สิบสี่นะครับ หน้าเลนส์สี่สิบหกอ่าสี่สิบสี่คือหน้าเลนส์สี่สิบสี่มิล ซูม สิบหก เท่าก็ระยะประมาณ ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ได้หมดทุกปืนนะครับผม เส้นเล็งเป็นจุดไข่ปลานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในคอม เพราะว่าเราจะได้มือไม่สั่นนะครับ เส้นเล็งถือว่ากลางๆไม่หนาไม่บางนะ กลางๆกำลังดีมากเลยนะครับ จุดไข่ปลานี่ยิงเผื่อได้สบายนะครับ ก็มีแถมนะครับ ขาจับน็อตคู่นะครับผม แล้วก็นี่เลยนะครับผ้าเชเลนสวยมากเลยนะครับผ้าเชเลนเขาเอาของมาคูมาใส่ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ มันเป็นบริษัทในเครือเครือเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ของแถมก็คือเขาแถมอยู่แล้ว <coughs> ขาจับผ้าเช็ดเลนแล้วก็ฝาครอบยางยืดนี่นะฝาครอบยางยืดด้านหลังก็เป็นฝามาตรฐานทั่วไปนะครับ รุ่นนี้เป็นคอท่อ ยี่สิบห้า มิลนะครับ มีโลโก้ตัวนูนขึ้นมาเลย simmons สวยมากนะฮะสวยมากนะครับ เป็นปรับในนะฮะอันนี้ผมเปิดฝาไว้ให้แล้วนะ เป็นปรับในเนี่ย กิ๊กกิ๊กกิ๊กเห็นนะครับ ปรับในนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ปรับเสร็จก็ปิดกันคนเล่นง่ายดีนะครับ นี่นะฮะปรับในนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีไฟนะฮะมีไฟแดงเขียวนะครับ หมุนไปเรื่อยๆไฟก็จะเปิดจะติดสว่างมากสว่างน้อยก็หมุนไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะดับเอง นะครับ นี่สัญลักษณ์ สี่หก สี่สี่ นะของ simmons นะครับ มีปรับตาหลังนะฮะปรับตาหลังสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนี่ปรับได้เลยนะครับ นี่นะครับ คอท่อ ยี่สิบห้า มิล มีปรับหลานะครับ ลืมบอกไปมีปรับหลาด้านหน้านะครับ ปรับหลาด้านหน้านี่นะครับ ตั้งแต่ สิบ หลาจนถึง สามร้อย หลา แล้วก็ถ้าใครเลยกว่านั้นก็ infinity ได้เลยสบาย ยิงใกล้ยิงไกลได้หมดเลยนะครับ ห้า เมตร เจ็ด เมตรก็ยิงได้แต่ถามว่าปืนก็ไม่ยิงกัน เจ็ด เมตรเราก็สิบขึ้นนะครับ คุณภาพดีมาก simmons แท้นะครับ งานโลโก้สวยมากนะครับตัวแท้เลยนะครับ นี่นะพวกนี้เป็นกระจก HD นะเรียกกระจกเขียว HD R เคลือบสารเขียว HD นะครับนี่นะฮะไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ นี่นะฮะ เคลือบสาร HD สีเขียวนะครับ simmons นะครับยี่ห้อดังอยู่แล้ว simmons ถ้าเราเข้าวังบุรพาก็เยอะแยะนะครับ ใส่ได้ทุกปืนนะครับ ลูกกดไรเฟิลปืนลม พี ซี พี ได้หมดเลยนะครับ พวก สิบหก เท่านี้ก็กำลังดีอยู่แล้วนะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้ราคาไม่แพงพันกว่าบาท ย้ำมาพันกว่าบาทนะไม่ได้แพงนะครับ เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ร้านเราก็เหมือนเดิมร้านดังปุ๊คลองถมพลาซ่าร้านประจำอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ